วันที่ 28 เราก็จะได้
นะครับพี่น้องนี่คือหลังเวทีนะครับ
ให้ท่านได้รับมีดตัดหวายกันนะเอาสาธุกันนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเวทีนะครับ
สำหรับเจ้าภาพโรงทานก็จะมีนะ
เดี๋ยวรถบัสจะจอดตรงไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีหนึ่ง
โรงทาน พัฒนาชัยยนต์นะครับอันนี้ที่จองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตไว้100,000ด้วยนะครับ
จะมาชมห้องน้ำครับ
วันนี้จะนำโรงทานมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยซึ่งเป็นคุณแม่ของท่านสสอะไรนะสลัดเนาะ
ห้องน้ำสะอาดไหมลูก สะอาดเนาะ น้ำไหลดีมากเลยครับพี่น้องครับห้องน้ำ
เป็นคุณแม่สส
คือห้องน้ำหลังเวทีนะครับ
สลัดทิพย์สุวรรณด้วย ฮะ
โอ้ยคุณอ่ะ
สลัดสาธุกันนะทิพย์สุวรรณด้วยนะ
โอ้ ใครจะอาบก็เชิญเลยนะครับ
วันนี้ก็ได้ติดออกมาเป็นเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับนะ
โอเคมากเลย พาพี่น้องเบิ้งอ่ะ
ครับ ท่านจองเจ้าภาพลูกนิมิตลูกที่ 254เอาไว้ด้วยนะครับ
อุ้ยห้องน้ำครับพี่น้อง คือห้องน้ำหลังเวทีนะครับ แต่นี่ก็จะเป็นหลังเวทีหมดเลยครับ นี่ เต็นท์ ก็จะเป็นหลังเวทีนะครับ
โอ้
ห้องน้ำโอเคครับ
สาธุท่านสสสลัดพัฒนาชัยยนต์
แล้วก็จะมาตรงนี้ครับที่พัก ทีมงานเรานะครับ ทางคณะกรรมการเพิ่นให้เขามาพักอยู่ในนี่แล้วพี่น้อง นี่ครับ ที่พักสะดวกสบายมากครับ ครับ สุดยอดเลยครับเป็นศูนย์เด็กเล็กเนาะ สุดยอดมากเลยครับ
ไม่ได้แยกแยะให้กับให้โล
โอ้ สะดวกสบายมากเลยที่นอนเยอะแยะเลยครับ
สาธุกันขอไปไม่เป็นไรนะ
นอนได้ทุกหม่องทุกบอน
แล้วก็เจ้าภาพโรงทานนะครับของปอวิชัย
โรงทานก็มีครับเดี๋ยวพาเข้าไปวัดนะครับ
นะครับ ก็จะเป็นผัดไทย
เราดูบรรยากาศ
นะบางทีก็จะมาเข้าโรงทานด้วยนะครับ
ที่พักก่อนครับพี่น้องครับโอ้เยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็เจ้าภาพโรงทานของยายตุ๊กตา นะข้างวัดพร้อมครอบครัว ก็จะมีขนมจีนน้ำยา
ห้องน้ำก็มีครับ
50 กิโลแซนด์วิช100 กล่องนะวันนี้นะครับแล้วก็
ตรงนี้ห้องน้ำเด็ก
ยังมีเจ้าภาพโรงทาน ของป่าไม้โจ้นะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นสนามกีฬาครับ
แล้วก็ยังมีโรงทานของป้าแอ๋วนะครับของลุงเขียวนะ
สุดยอดมากเลยครับมันเล่นอยู่ในอำเภอเนาะ
แล้วก็จะมีเจ้าภาพโรงทาน
ถือว่าเล่นอยู่ในอำเภอเลยครับนี่
นะครับ
อุ้ย ห้องน้ำ
ของปู่ ของผู้ใหญ่
มีฝักบัวด้วย
รองผู้ใจบุญนะปู่วิ
เดี๋ยว โอ้โห
นะครับนะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญวันนี้เจ้าภาพโรงทานหลายเจ้าภาพเลยทีเดียว ขอราชการ
เดี๋ยวให้เราเปิดก่อน
โมทนาบุญด้วยนะครับนะ
เดี๋ยว ไหลไหม
ขอต้อนรับคณะสัตยาบุญทุกท่านนะ
เอาบ่ไหล
ในเต็นท์นะครับในเต็นท์
ห้องน้ำโอเคมากเลยครับ ที่พักสะดวกสบายครับ
เพราะว่าในเต็นท์นั้น รถเจ้าภาพลงครัวโรงทาน
นี่ห้องน้ำครับ
หาทางจอดนะครับขอความกรุณาขอความร่วมมือ
ห้องน้ำชาย
กับพี่น้องทุกคนทุกท่านที่นำมอเตอร์ไซค์มาเนอะ
พาพี่น้องย่างเลาะกัน
เอาไปจอดนอกเต็นท์นะอย่าไปจอดในเต็นท์เนอะประเดี๋ยวเจ้าภาพโรงทานเข้ามาจะหาที่จอดรถไม่ได้ ฉะนั้นก็ขอสงวนสิทธิ์นะครับจอดไปเลยเต็นท์เข้ามานะ
สุดยอดที่พักเลยครับวันนี้ครับ
สาธุจ้ะ อย่างเดี๋ยวให้กรรมการจดชื่อให้ด้วยนะครับนะ ขอความกรุณานะครับท่านเจ้าของมอเตอร์ไซค์นะครับจอดไปเลยเต็นท์เข้ามาข้างในเนอะนะในเต็นท์นั้นขอสงวนสิทธิ์นะให้รถให้เจ้าภาพโรงทานได้จอดกันนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะขอบคุณนะ
หนาว
โมทนาบุญด้วยนะครับ แจกไปเลยเดี๋ยวโฆษกจะได้อนุโมทนาบุญให้นะครับว่าโรงทานใจมาบ้างนะ
เพิ่นว่าให้รถบัสลงไปจอดพู้นกับรถหกล้อ ไปแล้วเพิ่นก็จอดนี่คือเก่าแล้วนี่ เอ้า
โฆษกเรียนจบชั้นสูงหอระฆังชั้นที่3 สาธุจ้ะ ขออนุโมทนาบุญนะ ขอต้อนรับสายทานสถานบุญทุกท่านนะแล้ว
เดี๋ยวจะพาลงไปตรงโน้นเพิ่นว่าให้ลง
วันนี้วันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์จะมีพี่น้องเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันเยอะและก็มากมายเลยทีเดียวนะ
รถหกล้อลงมาพี้เพิ่นว่า เดินครับ เดินเดินเดิน อ้าวมันสิลงมาได้ติ
สาธุขออนุโมทนาบุญนะครับ
ไม่ได้หรอก
จากวัดศรี
ครับพี่น้องครับหม้องอยู่หม้องเซา สุดยอดครับ เดี๋ยวจั่งหน่อยเข้าไปวัดนะ
ขออนุโมทนาบุญให้กับ โรงทาน วัดศรีรัตนารามนะครับนะจากบ้านตั้งป่านะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับนำโดยพระมหาสุริยาสุนทรสัมปโนนะครับ
อุ๊ยหนาว สวัสดีครับ เอาวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
วันเสาร์ครับ
โอ้ลืมไปเนาะ ลงมื้อลงเว็นล่ะ
สาธุนำโดยพระมหาสุริยาสุนทร โมนะครับนะ จากวัดโน้นนะวัดศรีรัตนารามนะท่านนำโรงทานมาแล้ว มีก๋วยเตี๋ยวนะครับเอาอาหารตอนเช้ามาระวังว่าทานก๋วยเตี๋ยว
ถ้าพี่น้องย่างเลาะ
เอากรรมการจ๋าช่วยดูแลด้วยนะ
เดี๋ยวจะ
โรงทานมานะ
เข้าไป
แล้วก็ดูแลจัดรถจัดสถานที่ด้วยนะครับนะแล้วก็ทางด้านรถเมื่อนำของลงทานเสร็จแล้วท่านก็ถอยไปจอดที่เต็นท์ได้เลยนะครับเพราะว่า
โอ้หม้องนี้ก็เป็นตาจอดดีว่ะ
ทางคณะกรรมการของเราจัดเป็นสถานที่ ให้ท่านเจ้าภาพลงทานจอดในเต็นท์นะครับนะส่วนมอเตอร์ไซค์ก็จอดลงมานะ
สุดยอดเลยครับ
ไม่ทราบว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปจอดอยู่ในเต็นท์ช่วยขยับออกด้วยนะครับนะขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้คณะเจ้าภาพลงทานเด้อนะสาธุจ้า
ที่พักดีมากแบบว่าดีแบบดีเวอร์
ก็ขอต้อนรับคณะศรัทธาบุญนะอันนั้น39 บาทแม่ทำบุญด้วยกันได้
โรงเรียนเทศบาลวังสะพุง
ของเราได้เลยนะเอาไปไว้บูชาเลย
อะไรนะ
ทั้ง
3
ใบโพ
อ๋อวังสะพุง 3 อนุบาล
หลวงพ่อทันใจแล้วก็โบสถ์ของวัดศรีประวงเรานะสาธุจ้านะตอนนี้กองกุศลที่กองอำนวยการนี้
มีไฟพร้อมนะนี่
เปิดรับศรัทธาบุญของพี่น้องท่านที่มีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะ โรงทานที่มาแล้วก็ดูเลยครับนะ
นั่นเห็นไหมล่ะ
นำอาหารวางคาวของท่านนะครับลงนะตามโต๊ะเลยทีเดียวนะ
เอามาจอดผิดดีกว่า
ตอนนี้เจ้าภาพพร้อมแล้วกำลัง ทยอยไหลกันเข้ามานะ ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพแผ่นทองแดงนะครับหนึ่ง
หาที่จอดรถก่อนนะครับ
นะครับแล้วก็แผ่นเงินนะเพื่อที่จะหล่อหลอมเป็นองค์พระปรางเงินขาวนะครับหรือจะจับจองเป็นเจ้าภาพเป็นก้อนเป็นกิโลก็กิโลละ299 บาทนะครับนะจับจองได้นะที่คณะกรรมการตอนนี้กำลังน้อมรับศรัทธาบุญของพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับที่เราจะได้ทำการเททองนะครับหล่อพระปรางเงินขาวนะครับแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นดวงของท่านเขียนแล้วนะนำใส่บาตรเลยนะครับประเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะได้นำไปเข้าเตาหลอมนะท่านที่เขียนชื่อนามสกุลแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นทองแดงนะ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับช่องกานต์ชัย
เรียบร้อยแล้วก็หยอดใส่ฝาลูกบาศก์เอาไว้นะ
ลำเพลิน Official มาหอดก้อนหมูพี่น้อง
ประเดี๋ยวพอจะเลี้ยงแล้วประเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่รถหล่อเขาจะได้มารับเอาแผ่นทองของท่านไป
นี่ที่พักครับผม ขอบคุณครับผมนะครับ
นะเข้าเตาหลอมนะ